ข่าวดีพี่น้องชาวไทย รัฐบาลแจกเงินคนละ สองพัน บาท เรามาดูวิธีการลงทะเบียนและรับเงินยังไง มาดูกันครับ ก่อนอื่นก็ขอรบกวนกดไลค์กดติดตามเพื่อรับข่าวสารอีกนะครับ การคลังทุ่มเงินแสนล้านบาท แจกเงินสดคนจนมนุษย์เงินเดือนให้หัวละ หนึ่งถึงสองพัน บาท กู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ครับ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกสาม นายอุตมะ รมว.การคลังเปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจในวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา กระทรวงการคลังจะเสนอชุดมาตรการและเยียวยาผลกระทบไวรัสโคโรนา สิบเก้า ชุดที่ หนึ่ง วงเงินมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทประกอบด้วย มาตรการการแจกเงินโดยจะโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยครับ เงินเดือนน้อยผู้ประกอบการอาชีพอิสระและเกษตรกรครับ โดยสามารถกดเป็นเงินสดได้ครับ เพื่อใช้ซื้อสินค้าและบริการได้ทันที ส่วนจำนวนเงินที่แจกนั้นกำลังพิจารณาว่าจะให้เท่าไหร่ระหว่าง หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท และกำลังพิจารณาว่าจะแจกครั้งเดียวหรือทยอยเป็นรายเดือน เพราะชุดมาตรการต้องการให้มีผลทันทีในช่วงเดือน สามถึงสี่ เดือนนี้ครับผมสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะต้องลงทะเบียนเมื่อได้รับการโอนเงินก็สามารถกดเป็นเงินสดได้ใช้ได้ทันที เพื่อให้เกิดความง่ายในการใช้เงินครับ คาดการณ์ว่าแจกเงินรอบนี้จะมีผู้มีสิทธิประโยชน์มากกว่า สิบสี่ ล้านคน ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับมาตรการชิมช็อปใช้และครับผม และก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไม่เกี่ยวกันครับ เป็นคนละมาตรการกันนะครับแต่ผู้ถือบัตรบางส่วนที่เข้าเกณฑ์ก็จะได้รับการแจกเงินด้วยส่วนมาตรการชิมชอบใช้เฟสสี่นั้นต้องชะลอไปก่อน นายอุตมะกล่าว นายอุตมะกล่าวต่ออีกว่านอกจากนี้ยังมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งผู้ประกอบการธุรกิจภาคท่องเที่ยวและกลุ่ม โดยให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำมากวงเล็บซอฟต์โลนเพื่อไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนในขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมามาตรการผ่อนปรนให้ธนาคารพาณิชย์สำรองหนี้เพื่อให้ปล่อยสินเชื่อครับในขณะเดียวกันนั้นมีมาตรการภาษีเพื่อช่วยผู้ประกอบการให้จ้างลูกจ้างต่อไป โดยให้นำค่าจ้างค่าใช้จ่ายจากการจ้างมาหักค่าใช้จ่ายได้มากกว่าหนึ่งเท่า และกรมสรรพากรจะออกประกาศให้ผู้ประกอบการจ่ายภาษีณที่จ่ายลดลง เพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นมีสภาพคล่องมากขึ้น รวมทั้งจะมีการตั้งกองทุนเพื่อให้เงินสนับสนุนนายจ้างให้ไปจ่ายเงินพนักงานที่ต้องหยุดทำงานชั่วคราวครับ นายอุตมะกล่าวว่าชุดมาตรการที่จะออกมาจะมีมาตรการช่วยเหลือตลาดทุนด้วย เพราะได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาและเศรษฐกิจชะลอตัว โดยสำนักงานเศรษฐกิจและการคลังกรมสรรพากรและตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยและกองทุนร่วมหุ้นระยะยาว แอล ที เอฟ ที่ได้รับการยกเลิกไปแล้วเพื่อเป็นการช่วยเหลือตลาดทุนที่ดัชนีซื้อขายตกลงมากส่วนจะเพิ่มวงเงินลงทุนอีก ห้าแสน บาทเพื่อระยะเวลาถือครอบครองเจ็ดรอบบัญชีเหมือนเดิมหรือไม่อยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งมาตรการนี้จะเป็นมาตรการชั่วคราวครับนายอุตมะกล่าวว่าในส่วนของนโยบายการเงินที่ผ่านธนาคารกลางสหรัฐวงเล็บเฟล็กปรับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วเพราะเศรษฐกิจโลกยังมีความไม่แน่นอนครับในส่วนของธนาคารประเทศไทยธปท.ติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดสุดท้ายนายอุตมะได้กล่าวว่าผมได้เน้นกับปลัดกระทรวงการคลังแล้วว่ามาตรการทั้งหมดนี้ที่ผ่านมาครม.เศรษฐกิจและครม.ในสัปดาห์หน้ามาตรการทั้งหมดจะต้องมีผลในการปฏิบัติงานทันทีซึ่งมาตรการนี้จะมีผล สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าครับคือเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมส่วนผลกระทบมาตรการไวรัสโคโรนานั้นจะไปจบเมื่อไรเราไม่สามารถตอบได้เราจึงออกมาตรการดูแลช่วยคนก่อนครับซึ่งหมายความว่ามีความพร้อมที่จะออกมาตรการชุดที่สองและสามทันทีหากเศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้นครับนายอุตมะกล่าวสำหรับข่าวสารเรื่องนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับข่าวสารอีกนะครับ